สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนาง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องหนายบ่ทันสวย อ่าเมื่อคืนนี้เนาะตอนตีสี่น้าสาวเพิ่นฮ้องว่าหมูออกลูก อีพ่อก็เลยบอกว่านั่งมาถ่ายเอาแม่หมูออกลูกอะ หนาวหลายเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้พากันมาถ่ายมื้อนี้เนาะ ก็ออกเป็นเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้าสาวบอกว่า สิบสามโตวเดี๋ยวนางสิพาไปเบิ่งเนาะ
นั่งคือบ่
มันมาโอ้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 
ว้าคือ
นี่พี่น้อง มาหอดแล้ว ทั้งเบิดสิบสามโตวเนาะพี่น้อง พูด
หมูน่าสาวพี่น้องเลยนี่
ตัวเดียว ตัวเดียวออกมาสิบสามตัวเลย แม่
ประมาณสี่โมงเช้าเนาะหรือว่าตีสี่
โอ้ยยังดำก็มี
นี่ <laughs> น้องมัน
ตายนั่งเจ็บขาอยู่
น้องหมู น้องหมู ไอแม่ตัวสีดำเนาะแต่พอพันธุ์น่ะสีสีขาว พ่อลูกออกมาก็เป็นสีนี่เนาะผสม
คนผัง
แม่กำลังแม่หมูกำลังเอาตะแคงเนาะให้ลูกกินนม เพิ่นก็จักหักลูกเพิ่นเนาะออกมาปรับกะนี่ ตาสะอ่อนสิบสามโตวพี่น้อง
มันก็อ้วนอยู่นะฮะ
แม่เฮาก็น่าเลี้ยงเนาะ เลี้ยงหมูพันธุ์ได้สิ
อืม อืมแก่
เออ
ไงแค่ไงโอ้ยแม่มันไงกูนี่
แม่นบ่ สุดยอด
บางหันหมูเมื่อขามันขายอะไรก็ ต้องหันป่า
โตเท่าไหร่เนี่ย ถ้าลูกหมูออกมาจังสี่นี่อ่าเลี้ยงไปประมาณสี่สิบห้าวันนี่ขายได้โตเท่าไหร่แม่
หาแสนหกแสนเหนือ
ห้าแสนก็ตกโตพันกว่าบาทเนาะ แต่สมมติว่าหมูออกมาแล้วแบบนี้พี่น้อง เลี้ยงไปอีกประมาณสี่สิบห้ามื้อเนาะ ก็ สิขายลูกหมูหั่นประมาณโตละพันกว่าบาทเนาะ พัน หกพันเจ็ดเนาะ หรือ บ้านนั่งก็เอิ้นว่าห้าแสนกว่าโตละห้าแสนกว่า